สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รัวฆ่าคาบ้านนะครับนายหน้าที่ดินดับสยองกระบี่มุ่งปมหักธุรกิจนะครับ รัวยิงดับนายหน้าที่ดินเมืองกระบี่นะครับ มือปืนซุ่มโป่งอยู่ในสวนยางพาราจนสบโอกาสผู้ตายออกมานั่งรับลมหน้าบ้านเพียงลำพังรัวเก้ามมเข้าใส่จนตายคาที่ ก่อนอาศัยความมืดหลบหนีไปตำรวจมุ่งปมขัดแย้งในวงการค้าที่ดินหรือ มีเรื่องขัดแย้งส่วนตัวนะครับ เรื่องสอบปากคำญาติที่อยู่ในเหตุการณ์เพื่อตามจับมือปืนโหดร้ายรายนี้มาดำเนินคดีนะครับ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด ร้อยตำรวจเอกนิวัฒน์ ทิมเกต พนักงานสอบสวนสภ.เมืองกระบี่รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่บ้านนาไทยหมู่หนึ่งตำบลอ่าวนาง จึงนำกำลังรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุล ผู้กำกับการพันตำรวจโทวิทชาคมคำจำปารองผู้กำกับการสืบสวนพันตำรวจโทชัชวาลนินจันทร์สารวัตรสืบสวนเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนเจ้าที่ พิสูจน์หลักฐานนะครับและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติสุขจังหวัดกระบี่ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้สูงสองชั้นปลูกอยู่ในสวนยางพารา บริเวณหน้าบ้านพบศพนาย ก้อหมาดหรือบางโยนะครับปราบปรามอายุห้าสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่สองตำบลอ่าวนาง สภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดแขนยาวลายแดงน้ำเงินกางเกงขายาวสีน้ำเงินสวมรองเท้าผ้าใบสีดำมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม บริเวณแก้มทะลุท้ายทอยหนึ่งนัดและที่หน้าอกหนึ่งนัดกระสุนทะลุไปถูกต้นแขนด้านขวาหัก ในที่เกิดเหตุพบหัวกระสุนขนาดเดียวกันหนึ่งหัวและปลอกกระสุนอีกสี่ปลอกตกอยู่ในใกล้ที่เกิดเหตุนะครับ พบศพ จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ สอบสวนทราบว่าผู้ตายมีอาชีพเป็นนายหน้าค้าที่ดินนะครับปกติจะอาศัยอยู่ที่บ้านในพื้นที่ตำบลกระบี่น้อยแต่ช่วงเย็นวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมามาหาลูกชายที่บ้านหลังดังกล่าวก่อนนอนค้างด้วยกระทั่งช่วงกลางดึกวันที่สี่ธันวาคมห้าแปด ต่อเนื่องวันที่ห้าธันวาคมผู้ตายออกมานั่งเพียงเล่นเพียงลำพังที่หน้าบ้านนะครับต่อมาคนในบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเมื่อออกไปดูจึงพบว่านาย ก้อหมาดถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะครับเบื้องต้นเจ้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายแฝงตัวอยู่ในสวนยางพาราซุ่มดูความเคลื่อนไหวของผู้ตายแต่ตั้งแต่ช่วงเย็น เมื่อสบโอกาสเห็นผู้ตายอยู่เพียงลำพังจึงลงมือก่อนก่อเหตุนะครับก่อนอาศัยความมืดหลบหนีไปส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากความขัดแย้งในวงการค้าที่ดิน หรือมีความขัดแย้งส่วนตัวกับมือปืนแต่ยังไม่สรุปประเด็นว่ามี เหตุขัดแย้งกับกลุ่มใดบ้าง โดยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานรวมถึงสอบปากคำญาติๆผู้ตาย เพิ่มเติมหาสาเหตุที่แท้จริงนะเพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด พันตำรวจเอกสมพงษ์กล่าวว่าขณะนี้ทางตำรวจได้สอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง และลูกผู้ตายแต่ข้อมูลไม่มากนัก หลังจากนี้จะเรียกญาติผู้ตายมาสอบปากคำอีกครั้ง ก่อนหน้าผู้ตายเพิ่งออกมาจากเรือนจำในคดีแจ้งความเท็จและอีกหลายคดี สาเหตุการตายน่าจะมาจากการทำธุรกิจมืดและเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการเป็นนายหน้าของผู้ตายจากการ ค้นห้องนอนผู้ตายพบสำเนาเอกสารที่ดินจำนวนมากนะครับ